I'm a fucking crazy shit.
โอเคครับก็ต้องขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมอยู่กับผมนาย ahtee PaPaNG กับเกม Slither.io ใน part ที่ 6 แล้วนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับเกมหนอนกินจุดนั่นเองนะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับเจ้าหนอนพิเศษนั่นก็คือ เจ้าหนอนตำรวจผู้ผดุงความยุติธรรมนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะเราก็จะมาชิงความเป็นที่หนึ่งนะครับแล้วก็จะจับพวกหนอนผู้ร้ายตัวอื่นนะครับกินเป็นอาหารให้หมดแล้ว <laughs> เรียกได้ว่าโหดสลัดเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็จะชื่อว่าโพลิสแล้วก็ทำหน้าบึ้งใส่ สำหรับเจ้าหนอนตัวนี้จะเป็นไง ไปรับชมกันเลยครับผม เอาละครับผม โอ้โหหนอนวายร้ายเพียบเลยครับตรงนี้ สวัสดีเจ้าหนอนสีม่วง เสร็จแล้วสิ โอ้โหอร่อย เอ้าโอ้โหแย่งตำรวจเหรอระวังจะโดนจับนะ
เกือบไป
<laughs> เอาละครับ
ใครมาสะกิด
เฮ้ย เรืองแสงเรืองแสง อุ้ย โอ้โห ไง ใครไม่รู้มีขี้หนอนอยู่ตรงนี้ <laughs> เจ้าหนอนสีเหลืองนะครับ กล้าห้าวแล้วกล้าห้าวโอ้โหโอ้โห กระตุกเล็กน้อยโอ้ขอบใจมากเพื่อน <laughs> โอ้โหเกือบตายแม่งกระตุกโอ้โหลงข้างล่างครับ ตำรวจครับตำรวจตำรวจหนอนตำรวจของเรา โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ย
เรียบร้อยมาอ้ายใจเย็น ตรงนี้นี่อันตรายนะครับเจ้าหนอนตำรวจเราสีสวยจริงเริ่มเติบโตครับ
สวัสดีคุณตำรวจ
จากไส้เดือนเริ่มเป็นอนาคอนดาครับผม พวกผู้ร้ายมีเยอะกว่าเรานะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องแข็งแกร่งกว่านี้แล้วค่อยไปต่อกรกับพวกมัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระตุกเอ้ยหนอนอเมริกันนะ หนอนอเมริกา อ้าวทำร้ายผู้อื่นนี่แน่กำตามสนองอะไรอะไรโอ้โหเจ้าวายร้ายเอื้ออ้าวเจ้าหนอนยิ้มสวัสดี เป็นไงบ้างครับแถวนี้ไม่มีอาชญากรรมอะไรใช่ไหม ใช่ครับไอ้นั่นนั่นนั่นอ๋อที่แท้แกเป็นผู้ร้ายเองงั้นเหรอเสร็จฉันละ
แกหมดประโยชน์แล้ว
<laughs> เรียบร้อยโดนพวกเดียวกันฆ่าซะด้วยเขาเรียกว่าหักหลังกันภายในองค์กรนะครับ ส่วนแกก็ต้องโดนฉันจับเฮ้ยโอ้โหหนอนสีขาวตกใจหมด
สวัสดี
ฮะ
จับฉันให้ได้สิ
แกนี่แบบซิ่งเหรอซิ่งเหรอต้องโดนจับเอารับมาเสียค่าปรับซะดีๆไปไหนแกจะไปไหน ฮะเอาตัวกูสั้นละ <laughs> โอ้ยโอ้โหสีเขียวครับสีเขียว อ้าวโดนกินเลยโอ้โหอดเลยเว้ยแม่งโอ้ยเจ้าหนอนยักษ์
เจอกันอีกแล้ว
โอ้ยหนอนสีขาว กลับไปอีกครั้งแล้วนะแก จะทำอะไรหรือเปล่า
โอ้ย
ฮะเหมือนหน้าตาอ้าวตายแล้วโอ้โห โอ้โหแถวนี้มันอยู่ยากนะครับเราน่าจะมี <laughs> หนอนตำรวจมาเป็นคู่หูเราอีกสักตัวหนึ่งนะครับไม่มีเลยจริงๆโอ้โหเจ้าหนอนยักษ์ตัวนี้ เมื่อไหร่ที่แกตายนะจะเป็นวันที่ฉันเติบโต เอาละเราจะเดินตามรอยเข้าไปนะครับ โอ้ยตัวใหญ่จริงๆนะครับอ๋อตกใจ เขากำลังแข่งขันกับเจ้าหนอนสีเขียวอีกตัวหนึ่งนะครับเฮ้ยโอ้โห ห้าวห้าวโอ้โหใจเย็น โอ้ย <laughs> ขอบคุณมากเลยนั่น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 จะทำอะไรจ๊ะ จะทำอะไรจ๊ะไอ้หนอนสีขุ่นแกดูดกัญชามาแน่นอน ฉันจะจับแก แย่งเขาโอ้ โหดร้ายโอ้โหโหดร้ายกันใหญ่แหมอร่อยจริงๆเฮ้ยโอ้โห พวกนี้จะทำอะไรตำรวจหรือเปล่าฮะเห็นล้อม โอ้นี่แน่กำตามสนองโดนจับจนได้เฮ้ยเยอะเยอะ ฉันขอขดตัวก่อนแล้วกันนะ <laughs> เฮ้ยอะไรอีกแล้วโอ้โหเฮ้ยยา โอ้โหอันตราย เอ้ยค้าง อ่ะ เล่นแต่ละครั้งนี่จบไวจริงๆนะครับ เราจะติดตามชีวิตของเจ้าตัวยักษ์ตัวนี้กัน จะไปไหนเอ่ย <laughs> เหมือนเอเหาฉลามคอยหาส่วนบุญนะครับ <laughs> โอเคครับผมนี่เขาก็เลื้อยกันยาวเลยครับรู้สึกจะมีผู้ร่วมอุดมการณ์นะครับอยู่ด้านข้างนะครับสีเหลืองนะครับโอ้โห คอยหาอ้าว เฮ้ยแกล้อมตำรวจอย่างนี้ได้เหรอ ปล่อยฉันออกไปนะเว้ยเฮ้ยเจอทางออกแล้ว
ด้วยด้วย
เจอทาง <laughs> พี่ผมเป็นตำรวจนะเว้ย
ฉันไม่สน
เฮ้ย ผมเป็นตำรวจนะ เรื่องไม่จบแค่นี้แน่บอกเลย
เดี๋ยวก็รู้
เรื่องไม่จบแค่นี้นะพี่ โอ้โหเราจะเอาตัวรอดได้ยังไงครับเนี่ย เราต้องเลื้อยครับนี่เราต้องเลื้อยตาม <laughs> เลื้อยตามพี่แกนะครับโอ้โหเฮ้ย เดี๋ยวเขาจะปล่อยเราแน่เลยว่ะ เฮ้ยเขาต้องปล่อยเราแล้วล่ะจังหวะนี้ เฮ้ยเราจะเป็นอิสระแล้วโอ้ ขอบคุณมากเกือบตายแล้วกู <laughs> โอ้แถวนี้แม่งก็ห้าวนะครับ ไอ้หนอนแดงนี่ก็อุ้ยด้านข้างน่ากินมากครับผม โอ้โหไปไม่ได้ อ้าวโอ้โหมันเลื้อยกลับมากินแหน่นึกว่าจะขอเศษอาหารสักหน่อยนะครับ แหมกะให้ไม่ให้เราโตเลยนี่ว่า โอ้โหลงข้างล่างครับผมเฮ้ย หนอนอาเบะ สวัสดีเจ้าหนอนสีม่วง ฉันจะกินแก
ไปให้พ้น
ฉันจะกินแก ไม่ยอมครับผมมีการเลี้ยวหลบหลบเลี้ยวคดเคี้ยวเหรอจ๊ะอ้าจะปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่โดน แหมอึดจริงๆนะครับ
ดาบพิฆาตตำรวจ
เฮ้ยใครก็ได้มาช่วยหน่อยโอ้ยโอ้โหตายเลยแม่งประสานงากลับมาเป็นตำรวจตัวน้อยกันอีกครั้งนะครับ <laughs> ตัวเล็กจริงๆนะครับเล็กสั้นจริงๆนะครับโอ้เจ้าหนอนขาวตรงนี้รู้สึกจะเกิดการต่อสู้กันเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ทำคดีเพิ่มกันอีกคดีหนึ่งแล้วครับเฮ้ยตรงนี้แม่งโอ้อาหารเยอะจัง โอ้ย อาหารสีม่วงช่างอร่อยจริงๆนะครับแหม อ้าว โอ้โห
จังหวะนี้แหละ
ตำรวจเด้งได้ พวกแกคิดว่าตำรวจเป็นอะไรกันเฮ้ย ตำรวจเป็นอะไรกันโอ้โหอาหารเยอะ <laughs> ขอบใจมากเลยขอบใจจริงๆนะสำหรับอาหารมื้อนี้นี่ก็ <laughs> เลี้ยวมาให้ตายกันอีกรอบนะครับ ตำรวจ slow motion แกจะไปที่ไหนของแกน่ะ เขามีการพุ่งนะครับ เราจะตรวจจับความเร็วเขาแล้ว <laughs> ถ้าเขาพุ่งเมื่อไหร่นี่เราจะรีบพุ่งเข้าไปจับเขาทันทีนะครับ ถือว่าวิ่งเร็วเกินเอ้ย โอ้โหหอยทาก แบ่งอาหารให้ฉันบ้าง ฮะจ่ายค่าปรับมา โอเคตอนนี้อุ๊ย เจอขาแว้นแล้วครับผมขาแว้น เรียบร้อยจับแว้นได้แล้ว1คนครับผม นี่แหละผลของการขับรถเร็วผิดกฎหมายนี่ รับรองว่าคนอื่นนี่จะปลอดภัยนะพอเราจับพวกนี้ได้เยอะๆเรานี่ซ่าจริงๆนะเขาบอกว่ามึงยุ่งอะไรเนี่ยเอ้ยขาใหญ่ขาใหญ่เอ้ยอยานะอยานะ
ไม่เอาดีกว่า
โอ้โหเกือบตายมันเกือบตาย
เปลี่ยนใจแล้ว
โอ้ เฮ้ยเขายังไม่เลิกลาเว้ยเฮ้ยพี่อยาพี่ เดี๋ยวเรารอเราตัวยาวอีกนิดนึงนะ กลับไปแก้แค้นแม่งดีกว่า UK ครับ รู้สึกว่าเขาจะ ซ่านะครับ เราต้องแอบครับ
คราวนี้แหละแกตาย
ขาใหญ่ ไม่
เฮ้อ
โอ้โหเรียบร้อยโอ้โหดีแหละเป็นไงเราจับแก๊งใหญ่ได้แล้วนะครับ
โอ้ย
ไอ้นี่ก็มายุ่งครับผมอาหารของฉันนะเอ้ย หัวขโมยหัวขโมยเจ้าหนอน โอ้โหเริ่มตัวใหญ่ครับผม ดีใจจริงๆ ไอเอสขอเศษอาหารจากฉันเหรอเดี๋ยวเธออุ้ยตัวเล็กตัวเล็ก ตัวเล็กตัวเล็กตายตัวเล็กตายโอ้โหอยู่ๆตัวนั้นโผล่มาข้างหน้านะครับ แม่ SB Net เอาเลยใครจะซ่าเหรอจะซ่าเอ้ยอาหารครับ อาหารเสร็จเลยไม่ต้อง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  จะทำอะไร ฮะ เรียบร้อยครับผมโอ้โหเริ่มยาวเริ่มใหญ่ ใหญ่ยาวครับ สุดยอดตอนนี้ 5,000 กว่าแล้วนะครับ ใกล้จะติดอันดับ10แล้วเอาเฮ้ยค้างเฮ้ยค้างยาดิใจไม่ดีเลย เอาละครับตอนนี้ก็ขึ้นด้านบนอุ้ยเจอเม็ดเจอเม็ด อร่อย เราจะล้อมตัวเล็กนะครับ เราจะล้อมตัวเล็กเราลืมไปแล้วว่าเราเป็นตำรวจ <laughs> เรียบร้อยตายตัว ตัวไฟครับหนอนไฟ ฮะแกเป็นตัววางระเบิดใช่ไหม
เรียบร้อย
ตอนนี้เราอยู่ที่ด้านซ้ายบนนะครับเราต้องลงไปข้างล่างนะครับจะได้หาเหยื่อเพิ่มได้ ดูซิว่าวันนี้จะมีใครมาเสียค่าปรับให้เราบ้าง โอ้โหหนอนยักษ์อีกแล้วนะครับตัวนี้น่าจะติดอันดับแน่นอน จะเลื้อยไปไหนจ๊ะพี่ พี่โอ้โหพี่เลื้อยเร็วมากอุ้ยหวัดดีครับหนอนขาวหวัดดีครับหนอนขาว วันนี้ผมมาตรวจการ <laughs> เฉยๆ เราจะไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกับใครนะครับ สวัสดีครับพี่งูดำ แหมพี่เป็นขาใหญ่แถวนี้ใช่ไหม ผมรู้นะไอ้นี่มาถึงก็โอ้โหยอมมอบให้พี่เขาแล้วสงสัยจะเป็นลูกน้องของพี่แกครับโอ้โหโดนอีกตัวแล้ว พี่ ผมอยากกินพี่จริงๆเนื้อพี่น่าจะหวานนะ อยากได้ตัวใหญ่ๆหวัดดีพี่โอ้ยอะไรยุ่งเกี่ยวกับตำรวจเดี๋ยวโดนนะขัดขวางการจับกุมของเจ้าหน้าที่โอ้โหอร่อยโอ้โหก้อนใหญ่จังเลยก้อนใหญ่จะอ้าวหนอนเขียว ยุ่งอะไรล่ะนี่ <laughs> เรานั่นแหละไปยุ่งของเขานะ เฮ้ย อาหารเศษเล็กเศษน้อยขอให้หมด 1,000 กว่าครับ 1,500 ติดอันดับ10ก็ยังดี นี่ไม่ติดเลย <laughs> โอ้ยอาหารเยอะเอ้ยโอ้โหตายคู่เลย <laughs> โอเคครับก็สำหรับใน Slither.io ใน part ที่ 6 นี้ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแหมยังไม่ได้อันดับดีๆกับเขาเลยนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม